สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิวกับตัวนี้นะครับชาเขียวอิชิตันนะครับรสเก๊กฮวยนะครับผมเราก็จะมาดูนะครับว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างชาเขียว 76.14 นะครับแล้วก็น้ำเก๊กฮวย 16% ฟรุตโตส 7 น้ำตาล 0.75% โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยแต่ต้องเขย่าก่อนกิน ว่าจะอร่อยขนาดไหน อย่างแรกนะครับดมกลิ่นก่อน โอเคครับกลิ่นเนี่ยถ้าหลับตากินเนี่ยคือน้ำเก๊กฮวยเลยถ้าหลับตาดมนะ กินน้ำเก๊กฮวย เดี๋ยวจะลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง หลับตากินนะครับเหมือนกับน้ำเก๊กฮวยแบบรสชาติไม่เข้มข้นอ่ะเราก็เข้าใจนะมันก็เพราะมันเป็นชาเขียวผสมน้ำเก๊กฮวยแต่ถ้าเกิดหลับตากินเนี่ยเหมือนกับน้ำเก๊กฮวยรสชาติไม่เข้มข้นแล้วถามว่ามีรสชาเขียวไหมก็ ไม่แน่ใจนะแต่ว่าตามที่หลับตากินนะครับก็คือ เก๊กฮวยแบบไม่เข้มข้นโอเคก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะเพราะว่าอันนี้เขาผสมชาเขียวเยอะนะครับแล้วก็เก๊กฮวย นิดนึงนะครับประมาณ 16% ได้กลิ่นเก๊กฮวยแล้วก็รสชาติเก๊กฮวยอยู่ครับใครที่ชอบเก๊กฮวยแบบ 100% นะครับก็กินน้ำเก๊กฮวยไปดีกว่าแต่ถ้าเกิดใครชอบเก๊กฮวยนะครับแบบมีชาเขียวก็อันนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ได้รสชาติของเก๊กฮวยเหมือนกัน โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับชาเขียว เก๊กฮวยของอิชิตันครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมารีวิวเดี๋ยวพี่อันเอามาฝากครับผมอย่าลืมครับชอบฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยจ้าบ๊ายบาย